สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอการบริหารงาน สี่ ฝ่าย และการนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนบ้านท่าหวี บริหารงานโดยนางกมลวรรณ ศิลมุล โรงเรียนบ้านท่าหวีเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสอง คน ด้านบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านท่าหวีมีการประชุม พี แอล ซี ในทุกๆ เดือน เพื่อค้นหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่พบ และจัดทำพัฒนาปรับปรุงหลักสูตร สถานศึกษาให้ครบถ้วนตามการเรียนรู้ตัวชี้วัดที่เหมาะสมกับสภาพของนักเรียนและท้องถิ่น ทำให้ผู้เรียนมีทักษะทางวิชาการและสามารถนำมาปรับใช้ได้ ในทุกกิจกรรม เช่น กิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา และโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นต้น อีกทั้งโรงเรียนบ้านท่าหวีได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีแผนปฏิบัติการประจำปี บริหารงานบุคคล โดยมีครูสอนตรงตามวิชาเอกกับความรู้ความสามารถความถนัด คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการอบรมพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ การพัฒนาครูได้ส่งผลต่อการพัฒนาของนักเรียน โดยมีผลงานจากนักเรียนและคณะครูในปีการศึกษาที่ผ่านมาคือการได้รับรางวัล ในกิจกรรมงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเครือข่าย และเขตพื้นที่การศึกษาในวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ครูมีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทครูผู้สอน โรงเรียนบ้านท่าหวีได้ผ่านการประเมินบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัยรอบที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านท่าหวีที่ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับสถานศึกษาคือ หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง อาชีพเรื่องน้ำลำไย โรงเรียนบ้านท่าหวีมีผลงานด้านการวัด และประเมินผลในชั้นเรียนเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning เรื่องการวัดและประเมินผลในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบ ซิปโมเดล ระดับดี บริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านท่าหวีได้บริหารการเงินให้เป็นไปตามแผนการใช้จ่าย โดยมีการติดตามสรุปผลและวิเคราะห์เพื่อนำผลไปปรับใช้ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อีกทั้งจัดทำหลักฐานทะเบียนคุมรายรับรายจ่ายสมุดเงินสด ประเภทเงินคงเหลือทุกรายการให้มีความครบถ้วน ในด้านการบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ มีการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบข้อปฏิบัติ มีการจัดทำบัญชีวัสดุทะเบียนคุมการบำรุงรักษาวัสดุครุภัณฑ์สินทรัพย์ ให้มีสภาพพร้อมใช้งานถูกต้องเป็นระบบ และเป็นปัจจุบัน โรงเรียนบ้านท่าหวีได้ดำเนินการจัดสรรเงินตามโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปี ทั้งในส่วนของค่าเครื่องแบบนักเรียนและค่าอุปกรณ์การเรียน โรงเรียนบ้านท่าหวีได้ดำเนินการตามโครงการอาหารกลางวันมีการจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องตามระเบียบ และมีการเบิกจ่ายงบประมาณที่ได้รับจัดสรรเป็นไปตามเวลาที่กำหนด ด้านบริหารทั่วไป โดยจัดให้งานสารบัญและข้อมูลสารสนเทศ เป็นปัจจุบันมีงานประชาสัมพันธ์ โรงเรียนผ่านทางแฟนเพจ Facebook โรงเรียนบ้านท่าหวี และกรุ๊ปไลน์ของผู้ปกครอง และงานกรรมการสถานศึกษา งานกิจการนักเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเยี่ยมบ้านทุนการศึกษาและประชุมผู้ปกครอง งานดูแลอาคารสถานที่มีการตรวจสอบการใช้งานสม่ำเสมอให้มีความปลอดภัย ต่อนักเรียนครูและผู้เข้าร่วมใช้บริการ การบริหารงานทั้งสี่ฝ่ายเป็นปัจจุบัน อาคารสถานที่และบริเวณภายในโรงเรียนมีความสะอาดปลอดภัย พร้อมต่อการใช้งาน โรงเรียนบ้านท่าหวีมีการนำ Update Model ของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบูรณาการกับ Active Model ของโรงเรียนนำมาใช้ในการบริหารงาน การนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติ ข้อ หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยจัดกิจกรรมตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสี่ด้านคือด้านที่ หนึ่ง วิถีคนดี มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง เช่น โครงการสถานศึกษาสีขาว กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย ด้านที่ สอง มีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม เช่น โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท วันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมจิตอาสาโรงเรียนบ้านท่าหวี และอื่นๆ ด้านที่ สาม หนึ่ง ผู้เรียนหนึ่งอาชีพ มีงานทำ มีอาชีพเช่นน้ำลำไยสดชื่น แซนด์วิชและไก่ป๊อกป๊อก เป็นต้น ด้านที่ สี่ จิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองดีเช่น จิตอาสาทำดีด้วยหัวใจในวันสำคัญต่างๆ โรงเรียนบ้านท่าหวีขอขอบพระคุณครับ